โกรธโกรธโกรธถา ดูมองหน้าถาดิ ขึ้นมาดูแผลก่อน กินให้อิ่ม อยู่ตรงนั้นก็ฉีดยาได้ โอ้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 เอาแล้วเอาแล้วถาแล้ว <laughs> เก่งเก่งเก่ง เอ้ยหน้าผู้ช่วยแต่งกับพี่ถานะ
เจอช็อตนี้เข้าไปถึงกับเฮลั่นริมสระน้ำ โค้กท้าชกพี่ถามามะเข้ามาถ้าแน่จริง เจอแบบนี้เข้าไปจะทำยังไง พี่จันและทีมงานก็ทำได้แค่ยืนขำๆ เก่งแต่ในสระพี่ถาจะทำอย่างไร เรามาลุ้นกันครับ วันนี้ไม่ต้องพูดเยอะ หนีเข็มอีกเช่นเคย ทั้งทีมงานทั้งคุณหมอยืนรอเพื่อฉีดยาให้โค้ก แต่ที่ไหนได้พี่โค้กมุดน้ำ ดำน้ำหนีหมอไปแล้ว ยกหน้าที่ให้พี่ถาซึ่งเป็นอีกหนึ่งคู่ปรับที่เจอกันมีแต่ความระแวง จะทำแบบไหนถึงจะฉีดยาให้โค้กได้ในวันนี้
ตอนนอนไงหมอ
ส่วนพี่จันก็ทำหน้าที่เดิมๆเพิ่มเติมก็คือตะโกนเรียกจนเสียงแหบเสียงแห้ง
โคครับ นี่มาหาพี่เร็วโคจะไม่ได้อาหารในน้ำแล้วลูก ขึ้นมากินข้างบนขึ้นมาหาพี่เร็วเร็วมานี่เร็ว
แต่โค้กก็ไม่สงสาร
ขึ้นมาลูกเร็ว
ตะโกนไปเถอะ ขึ้นมาก็โดนเจาะสิครับ
เร็วลูกเร็ว ตอนนอนไงหมอ <laughs> เก่งเก่งเก่ง เอ้ยหน้าผู้ช่วยแต่งกับพี่ถานะ โกรธโกรธโกรธถา ถาไงถาไง ดูมองหน้าถาดิ โคครับนี่มาหาพี่เร็ว ถาไปอุ้มขึ้นมาจากน้ำอ่ะ <laughs> มองเขม็งเลย <laughs> แสบมาก ขึ้นมาหาพี่เร็วเร็วมานี่เร็ว มองถาเขม็งเนี่ย
ไม่ใช่กลัว
เป็นช้างที่กลัวเข็มฉีดยามากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวหมอจะกระโดดลงไปกู้ชีพโคก
เฮ้ยมีรถน้ำฉีดอัดหน้าแม่นะแม่นะมันขยับวะ
ขึ้นมาเร็วพวกพี่ไม่ให้
หัวมันงอเพชรเลย
ขึ้นมาลูกเร็ว เร็วลูกเร็ว ไปออกฤทธิ์กับพี่ถา
กากเพชรเหรอ
หายแล้วหายแล้วโคกหายแล้ว
จะไม่รู้นะเอาจะปล่อยแล้วลูก
เร็วเร็วเร็วผู้ช่วยเต้นเนี่ยปล่อยแล้วลูกเร็ว ขึ้นมาดูแผลก่อน กินให้อิ่ม ไม่ให้น้ำไม่ให้อาหารในน้ำแล้ว โคกจะไม่ได้อาหารในน้ำแล้วลูกขึ้นมากินข้างบน ขึ้นมากิน ไม่ให้กิน
น้ำเปื่อย
ต้องขึ้นมากินเอง
น้ำเปื่อย
ขึ้นมาลูกเร็ว
เดี๋ยวแม่งก็หลุดอีกแถบแล้วเป็นเรื่องอีกมึง
เดี๋ยวอีกฝั่งกูจะยุ่งเลย ขึ้นมาลูกขึ้นมาเร็ว ออกฤทธิ์ออกเดชเก่งนัก ขึ้นมา มองหน้าถาเขาเหม่งเลย ขึ้นมา มาหาพี่นี่เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่ถาฉีดอยู่ตรงนั้นก็ฉีดยาได้ ถ้าจะฉีดอะ อยู่ตรงนั้นก็ฉีดยาได้ ขึ้นมาเร็ว ขอยื่นงวงขอ
เอาอุปกรณ์ฉีดยามาก็
ไปอ่อนใจอ่อนให้มัน
เอาอุปกรณ์ฉีดยาแล้วเดินอ้อมไปนู่น
ดูว่าจะกลัวหรือเปล่าเหรอ มาหาพี่ ถ้าขึ้นมาหาพี่จะได้กินแน่ มาเร็ว อยู่อย่างนั้นจะคิดว่าเขาฉีดยาไม่ได้นะ สุดยอดมากเลยอะ เร็วเปื่อยหมดแล้ว
และนี่ก็คือเทคนิคพิเศษของพี่ถาครับ ไม้พร้อม เข็มติดปลายไม้พร้อม โค้ก แย่แล้ว งานนี้ไม่มีรอด
เรียบร้อย
เรียบร้อยโคกโดนแน่ โคกโดนพี่ถาฉีดยาแน่ ขึ้นมาเร็ว เออ
ระวังมุดลงไปนะ
แต่ระวังนะ
แกไม่กรุ๊ปก็จุกหัวก็ยาก
ถ้าหลวมตัวพุบลงไปนี่มันจับกดน้ำแน่นะ โอ้ครับขึ้นมาหาพี่เร็วขึ้นมาหาพี่เร็วอยู่ข้างล่างพี่ถาก็ฉีดยาได้ โอ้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 เอาแล้วเอาแล้วถาเร็ว ไล่เลยอะขึ้นมาหาพี่เร็วขึ้นมาหาพี่เร็ว ขึ้นมาหาพี่เร็วเร็วเร็วไม่หิวเหรอ ไม่หิววะลูกเร็วเร็ว
อร่อยไหมครับคุณหมอครับ
มุด
อ้าว ไอ้ทำแบบนั้นละโคก มุดน้ำดำน้ำกลายเป็นพยูนไปอีกแล้ว ดูสิครับ น้ำนิ่งเลย ศึกนี้ไม่มีจบครับต้องยอมรับทีมงานและเจ้าหน้าที่จริงๆ
ไม่เห็นตัวเลย
ต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูงสุด
นี่จะไปครับพี่ต้อ
โคกต้องหาย โคกจะได้กลับเข้าสู่ป่า ขอขอบคุณคลิปข่าวน่ารักจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ
มันทำอึดมากเลยนะ
ที่ทำให้เราได้เห็นการทำงานเบื้องหลัง กว่าจะมีวันนี้ได้ของโคก
จับบางที
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
เออนั่นไงนั่นไง
ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจอยากจะร่วมบริจาคหรืออยากจะช่วยเหลือ
โอ้
แนะนำให้ไปติดต่อที่เพจกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าได้โดยตรงเลยนะครับ ที่พี่เขาใช้งบประมาณในการดูแลโคกทุกวัน เราต้องช่วยกัน เพราะกองทัพต้องขับเคลื่อนด้วยน้ำใจครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ